อันนี้เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สตัวนี้นะครับ ก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้า ตัวนี้เป็นเซตหม้อคั่วสแตนเลส2ใบ เป็นหม้อสำรอง1ครับ ไว้สลับคั่วหรือเป็นหม้อสำรองได้ ในกรณีออกคั่วหน้างานครับ เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องกันก่อน ตัวนี้เป็นสูตรนะครับ จะส่งไปกับเครื่องใส่ไปไว้ให้ในหม้อ ไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลย เดี๋ยวจะส่งให้อีกทีหนึ่ง อันนี้เอาหม้อลงก่อน ดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องก่อนครับ พลาสติกและกระดาษต่างๆแกะออกได้หมดครับ หุ้มชิ้นงานเอาไว้ เรามาดูความเรียบร้อยใกล้ๆกันอีกทีนึง วัสดุทั้งหมดจะเป็นฟู้ดเกรดครับ เครื่องที่ร้านจะไม่ใช้เหล็กเลย เพราะว่าเหล็กกับอาหารไม่เหมาะสมกัน เพราะเหล็กจะมีปัญหาในเรื่องการขึ้นสนิมเมื่อโดนอากาศโดน ความชื้นจะเกิดออกซิเดชันจะเป็นสนิมได้ มาดูการทำงานมอเตอร์ครับ มอเตอร์ทำงานได้2ระบบ ไฟบ้าน สายสีดำเส้นนี้ครับ สาย outdoor เส้นใหญ่ เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้าน ส่วนแบตเตอรี่จะมีสายพ่วงชุดนี้ให้ แดงบวกดำลบ เวลาเสียบก็เสียบตามสีครับ ตามสีตามขั้ว ห้ามสลับเด็ดขาดสำหรับแบตเตอรี่ ถ้าสลับช็อตทันทีครับ สลับขั้ว ใช้แบต 12 โวลต์ ลูกเล็กขึ้นไปได้หมด ลูกเล็กก็อยู่ได้เป็นวันสบายครับ การทำงาน ถ้าเคาะมาขวามือ สวิตช์ตัวนี้ 220 โวลต์ตามตัวเลขครับ ตัวนี้คือเลือกใช้ระบบไฟบ้าน ไฟแสดงสถานะสีน้ำเงิน ใบพัดสแตนเลสกวนนิ่งครับ มาการกวนรอบที่เหมาะสมจุดสีแดง มอเตอร์ปรับกวนเร็วได้ สวิตช์ตรงกลาง ตัวนี้คือปิดครับ ถ้าเคาะมาฝั่งนี้ ทำงานโดยใช้แบตเตอรี่ กรณีที่เราไม่ได้ใช้แบตเตอรี่ เราใช้แต่ไฟบ้านใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็ดึงออกได้เลย ในส่วนที่เลื่อนมาใช้แบตเตอรี่ก็จะไม่ทำงาน แล้วก็เลือกใช้ เคาะมาฝั่งขวาสุดก็คือระบบไฟบ้าน โอเคครับ การล้างทำความสะอาดดึงสลักตัวนี้ออก แยกชุดมอเตอร์ออกเลย ตัวมอเตอร์เช็ดทำความสะอาดธรรมดาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟรับประกันให้1ปี ห้ามล้างน้ำนะครับ มีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาได้เลยครับ หรือส่งมาเคลมได้เลย รับผิดชอบให้หมด หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้ว ทั้งชุดเนี่ย ทั้งเครื่องเนี่ย ล้างน้ำได้ 100% เลยครับ ไม่ต้องกลัว หม้อก็ยกออก เวลาล้างก็คือเปิดล้างปกติครับไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับตัวน็อตเพราะตัวนี้จะเป็นระดับของใบกวน สกปรกมากๆก็ใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลยครับไม่มีปัญหาสำหรับหม้อสแตนเลส แผ่นปิดหัวเตาแก๊สปิดสนิท 100% หัวแก๊ส ล้างน้ำได้เลยครับหัวแก๊สต้องสะอาดนะครับเวลาล้างก็ใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลยหรือว่าถ้าง่ายๆก็ใช้เป็นหาเป็นแปรงทองเหลืองครับขัด ต้องสะอาดถ้ามีคราบสกปรกหรือว่าเศษคราบเนยคราบน้ำมันต่างๆติดบริเวณเนี้ย มันจะทำให้ไฟออกไม่เต็มที่แล้วก็ ไฟเขาเรียกความร้อนจะไหม้อยู่ที่บริเวณหัวแก๊สเปลวไฟจะเปลี่ยนเป็นสีแดงสีส้มสังเกตง่ายๆครับเพราะว่ามันไหม้ที่คราบสกปรกที่หัวแก๊สแล้วจะไม่ส่งไปที่ก้นหม้อ ใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้นเน้นเลยว่าแรงดันต่ำเท่านั้น เดี๋ยวในคลิปที่ส่งให้จะมีบอกครับแรงดันสูงกับแรงดันต่ำต่างกันยังไงสังเกตง่ายๆครับก่อนใช้งาน เลือกดูกันก่อนนิดนึงแรงดันสูงห้ามใช้เด็ดขาดนะครับ
ช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุด เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนได้ เปิดสุดคือแบบนี้
มาดูกัน ไฟที่ได้จะต้องเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับกรณีที่ช่องอากาศเปิดไม่สุด ไฟจะลอย แบบนี้สังเกตง่ายๆถ้าเจอไฟแบบนี้ก็คือก้มมาดูช่องอากาศนิดนึง ความแรงไฟในการใช้เราจะไม่มาร์คให้นะครับให้ดูทางกายภาพเป็นหลัก ไฟแรงเต็มก้นหม้อ สำหรับการคั่วจบในหม้อ ถ้าความร้อนไม่พอไหม้ จำไว้ว่าป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ไฟอ่อนไหม้ครับหรือว่าการทำป๊อปเปล่าไฟยิ่งแรงยิ่งดีจะทำให้ป๊อปคอร์น mushroom แตกกลมและใหญ่ได้โอเคครับ